สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้หนุ่มเกษตรจะพาไปชมนะครับ สวนใหม่ที่เราเปิดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในสวนนะครับ วันนี้ก็จะไปกับเถ้าแก่นะครับ ผมแล้วก็น้องแหม่มแล้วก็แฟนเถ้าแก่นะครับ ผมเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวนนะครับใหญ่อลังการขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูพาไปชมกันครับดูว่านะครับ เฮาใหม่สวนใหม่นะครับ เราจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ คลิปนี้นะครับพี่เพื่อนอย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะให้ดูนะครับ สวนใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้นะครับ ผมสวนไม้ ไม้นะครับ ไม้ใบไม้ดอกนะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ ผมโจอินโฟเรียนะครับ ผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูนะครับ ว่าอลังการขนาดไหนเนาะนะครับ ระบบโครงสร้างนะครับเป็นแบบไหนนะครับ จะเหมือนไทยหรือเปล่านะครับ ผมขนาดสวนที่หนุ่มเกษตรอยู่ตอนนี้ก็ใหญ่อลังการแล้วนะครับ ผม แล้วที่ใหม่ที่เราทำเสร็จนะครับ สร้างเสร็จแล้วจะใหญ่ขนาดเท่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูตามไปชมกันครับผมเดี๋ยววันหนุ่มเกษตรขอเดินทางก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชาระยะ เวลาในการเดินทางนะครับ171 กิโลเมตร
300m 앞 우회전입니다.
ประมาณตีไว้ประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับ
1시 도착이네.
잠시 후 졸업 쉼터가 있습니다.
애들도 다 데려가서 일사되면 집에서 한번
ฝนก็ตก
해야 되는데.
ระบบนะครับจราจรก็ดีมาก ทางขึ้นทางด่วนอย่างเดียวเลย มาพักรถนะครับผม จอดพักรถเข้าห้องน้ำนะครับปวดเยี่ยวมาอะไรอนุเกษตรอันเยี่ยวมาตั้งแต่เราเริ่มต้นเลยนะครับผม รถก็ติดให้ชมบรรยากาศนะครับผม เขตแถวโซนะครับแถวโซบรรยากาศนะครับแดดมีของซื้อของขายก็นะครับ ที่จอดพักรถก็มีที่นั่ง
또 먹게? 이런 거 먹을래?
เอาไหม
이거 맛있어.
อ่า <laughs> มาดูเข็มขัดของก็มี เทสโย
호떡 먹을까?
뭐?
호떡 먹을까?
아, 지금 하라 그래놓고. 아니면 당신이 취소하려면 취소해. 난 못하겠어. 못한 얘기를.
แล้วสั่งกับข้าวนะครับผมไปกินที่สวนใหม่นะครับ สั่งซิตั้ง เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่สวนเนาะแสดงว่าน่าจะถึงแหละพี่เพื่อนนะครับ
ถึงแล้ว
180 กว่ากิโลเนาะ ห่างจาก ที่สวน หนุ่มเกษตรอยู่นะครับผม ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารถติดมากนะครับ ดู แต่ว่าการจราจรหรือว่าเส้นทางนะครับ สะดวกมากเลย เราเดินทางกันต่อนะครับ ถึงแล้วนะครับ พาไปดูข้างนอก สภาพเป็นยังไง
아, 이거 치워야 돼. 이거 그래요?
ถึงแล้วนะพี่เพื่อน ก็จะสภาพ ไปดูด้านในกัน ซอ ไม่ได้เอากล้องมาเอาไว้นั่นเหรอเนาะ นี่ครับดีดีดี โอ้ ด้านบนก็จะเป็นสามารถทำออฟฟิศได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ ทำอะไรนะพี่เพื่อนก็คือใหม่ๆเถ้าแก่เขาอาจจะมาซื้อที่ตรงนี้ต่อเนาะ น่าจะเป็นโรงอะไรก่อนโรงโทมาโต้ก่อนนะ เนี่ยมันเป็นเครื่อง ระบบน้ำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องของมะเขือเทศโรงงานมะเขือเทศเก่าอยู่เนี่ย จะเป็นตัวนี้นะครับ ใช่ไหมทั้งแบบ ไปดู อันนี้ห้องพักพนักงาน ไม่รู้ว่าคนอยู่หรือเปล่า ร้อนไหมครับนิ่ม ร้อน อ๋อเป็นสวนมะเขือเทศเก่า นั่นจังนี่ เป็นโทมาโต้ป่ะนี่
응, 이거 이제 없어, 없어,
เอ๊ะ
없어, 이제. 어,
ช่างเขาทำงานนะครับ
타일랜드.
อ๋อไทยแลนด์
Cleaning, cleaning.
อ๋อ
빼, 빼.
ดูนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไทย
타이.
지금 하고 있는 거야?
응, 지금 cleaning, cleaning.
เนี่ยนะครับผมเป็นสวนมะเขือเทศเก่า
이거 다 없어요. 없어, 없어. Cleaning, cleaning.
โอ้เยอะเหมือนกัน
갖고,
더.
อันนี้เราก็ต้อง เอาออกหมดนี่เพื่อนพวกเหล็ก
태국
นี้ก็ต้องเอาออกหมด
못 뜯었네? 뭐 하는 거야?
Cleaning 정리, 깨끗이.
พื้นที่ใหญ่นะครับ นี่ก่อนนะ
ใหญ่กว่า
사모님 이거 맞아요.
여기, 응, 식물원.
โอ้
이제 change, 이거 change. 아, change.
เถ้าแก่เขาจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย ยก ทิ้งหมดนะครับ เราจะจัดการเป็นสวนหมดเลย นะครับจะทำคล้ายๆกับ สวนที่หนุ่มเกษตรอยู่นะครับผม บ้าน เป็นสวนมะเขือเทศ อ๋ออันนี้ก็
응, 응. 이거 없어요, 이제 없어.
ออฟโซ่กันนี่
응, 없어.
เอาเหล็กเอาอะไรออกหมดนะครับ นี่คือสวนใหม่นะครับของเถ้าแก่เรา ซาซินิม คอยดูนะครับต่อไปว่าจะเป็นรูปร่างยังไง ไม่รู้ว่าใครจะมาดูแลที่นี่ หนุ่มเกษตรหรือเปล่าหรือว่า จะหาคนใหม่มาดูนะครับ นี่แสดงว่าแต่ก่อนเป็นร้านต้นไม้เก่านะครับผม เป็นร้านเก่าแล้วทีนี้เถ้าแก่น่าจะมาเซ้งต่อ น่าจะมาซื้อต่อนะครับ
안 타.
มันเป็นร้านเก่าต้นไม้ บรรยากาศดีนะครับแต่ช่วงนี้ร้อนร้อนหน่อย แต่บรรยากาศนะครับอยู่ติดเขาเลยนะครับผมอยู่ติดเขาเลยบรรยากาศดีเหมือนกัน แต่เขาปิดเฮาหมดเนาะ ไม่ได้เปิดด้านข้างนะครับ มันก็อากาศค่อนข้างร้อน ก็โอเคนะพี่เพื่อนถือว่าดีนะครับสามารถเปิดเป็นร้านกับข้าวได้ด้วยเป็นร้านต้นไม้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยจะมีด้านใน อาจจะเป็นขาย กาแฟ ไปดู กับเถ้าแก่ดีกว่า โอ้ร้อน ร้อนมาก ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ก็ หน่อไม้ก็มี
저쪽으로 사는
ตายหมด ทำได้ดีฮะ ต้นไผ่ ก็ไผ่
저거. 그 구아바.
กัวบา
고기들이 더워서 살겠나?
โอ้โหมีสวนโอ้โหใหญ่นะครับชีวิต การจัดการถ้าทำดีๆเนี่ยสวยมากเลย มีสวนนั่งเล่นด้วย รอยปลูก ไม้ ประดับเก่า ตายหมด โครงการ หลายพันล้านนะครับผม ก็คือ
자르지 말고 잘라버릴 거다 또.
<laughs>
이렇게 잘랐어.
ก็ตัดทิ้งแล้วนะครับ ที่จริงมันต้องเป็นสวยเนาะ
아, 참. 이렇게 잘라버렸네? 있었는데?
ที่จริงแกไม่อยากให้ตัดนะครับผมไม่รู้ว่า คนดูแลสวนที่นี่ตัดทิ้งทำไมนะครับสวย นี่ไว้ให้ลูกค้าได้ดู
너무너무 왔다 갔다.
วันนี้หนุ่มเกษตรไม่ได้ทำงานนะครับผมถือว่ามา พามาชมพามาดูสวนใหม่เรา โอ้โหช่างนิ่ม จันลาบเหรอ
컷, 아,
สวยนั่นนะช่างนิ่มสวย
아이, 진짜.
สวยดิพิซซ่ามันนั่น ตัวนี้
진짜 너 컷, 너 컷, 근데 잘라.
โอ้มีปลาด้วย
이건 안 잘랐네?
โอ้ถ้าทำดีๆนะพี่เพื่อนๆสวยมากนะครับที่นี่ เดี๋ยวเถ้าแก่ก็จะบูรณะนะครับผมบูรณะซ่อมแซมใหม่แล้วก็เปิดสวนนะครับย้ายสาขามาอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็ให้มาดูแบบคร่าวๆกันนะว่า สาขาคังวันโดเรานะครับ ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ จะเอาอะไรมา ลงบ้างนะครับ อันนี้ก็ขาดการดูแลนะครับต้นไม้ตาย แล้วก็ร้อนมากนะครับไม่ได้เปิดหน้าต่างไม่ได้เปิดอะไรเลย โอ้ตรงนี้ก็มีไหม เลี้ยงนกเลี้ยง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่จะเป็นเลี้ยงนกนะครับ โอ้มีครบมีทุกอย่างเลย สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ ดูแล้วน่าจะเป็นขี้กระต่ายเนาะเลี้ยงกระต่ายด้วยนะครับ ดีดีดี อันนี้น่าจะเป็นนกนะครับ เลี้ยงนกใหญ่ด้วย มีไข่ด้วยพี่เพื่อน นี่เลี้ยงนก มีไข่ด้วย ไม่ได้ไข่
ไข่นก
แค่รัน
ไข่นกเหรอ
ไข่นก <laughs> ตาย นกน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหญ่นะ อันนี้ อ๋อ ไหนดูก็เช็คดูดิ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร ฮะ
สวยและใหญ่
สวยสวยแล้วใหญ่
แล้วดูดิ
แล้ว ก็จะไปลงทุนที่อื่นหรือไง
ไม่ธรรมดานะเนี่ยใหญ่ปานเนี้ย
ใหญ่แล้วก็จัดสวนใน รอยจัดสวนให้สวยเหมือนกัน
พี่ถือแข็งแรงรถไหม
รดน้ำเหรอ
물 들어가게.
ไหนแค่นี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศ มันเป็นมะเขือเทศเหมือนกันนะครับใหญ่มากเลย เนื้อที่อยู่ประมาณสัก20 ไร่น่าจะได้นะครับ โอเคแล้วที่นี่ครับ ร้อน ตั้งยิ้มนะ ใช่หมดเลยนะพี่เพื่อนใช่หมดเลยนะครับ พื้นที่ด้านนอกแล้วก็ด้านใน เฉพาะด้านใน กับด้านนอกก็ประมาณ20 ไร่น่าจะไม่ขาดเนาะ อันนี้ก็คือพื้นที่ใหม่ นะครับ
아이고 참. 나가라. 아이고 따가라 따가라.
ไม่ได้ใส่เสื้ออันยาวมาแดด ร้อนมากนะครับ
여기도 다 해 놨 네.
ใหญ่ไหมน้องแมม อันนี้นะอันนี้ก็ใช่
여기도 같이.
โอ้คาชิ
응. 저기도 다.
โห
อันนี้ก็ ติดเขานะครับบรรยากาศดีมาก
โอ้โห
มีหมดเลย ใหญ่มาก ล้อมรอบด้วย เขานะครับผม ถือว่าบรรยากาศดีมากเลย
아, 이 거 오디 오디.
ลูกมอนเบอร์รี่ก็มี มอนเบอรี่
แซ่บเด้อบัดนี้
<laughs> บู <laughs> เกาหลีก็กินเป็นนะครับ
โอ้โห
이거 누가
เสื้อก็ไม่ได้เอามา
했네?
ไม่ได้ออกมา โอ้โหบรรยากาศดี นี่ใช่หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อหมดเลย โอ้โห ใหญ่ บิ๊กบิ๊กเลยสมบูรณ์
어, big size. Big.
พาเดิน เลาะทั่วเลย โอ้โหนะครับ สวนป่าอันนี้สวนป่าจริงนะครับ ภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศดี สัตว์ป่าน่าจะเยอะ
어우, 시원해.
เนี่ยลมดี นี่ลูกเกาลัดก็มี
เกาลัด โอ้เกาลัดนี่นี่ต้นเกาลัดนี่นี่
มันต้น เกาลัดเนี่ย
ต้นใหญ่ด้วย
ดูบรรยากาศ
นู่นชี้ให้ดูนู่นที่แวนนู่น ว้าว ใหญ่มาก
ดูนะครับบิ๊กบิ๊กนะครับ
이거는 무슨 나무지?
10-20 ไร่น่าจะไม่ขาดเนาะ
บิ๊กมาก เต็มหมดเลย
어, 시원하다.
ฝั่งนี้บรรยากาศดี ฝั่งนี้นะครับผม ก็จะเป็นโซนใครโซนมันเนาะนะครับแสดงว่าที่เจ้าของเก่าเนาะที่เขาทำก็คือ เขาจะทำเป็นโซนในโซนแคคตัสแล้วก็โซนไม้ ล้อมไม้ขุดล้อมไม้อะไรไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับผมพวก เลมอนพวก อะไรนะ มะม่วงพวก ชนิดต่างๆต้นไซส์ใหญ่ๆนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคคตัสนะครับผมรวมแคคตัสเลยเห็นไหมพวกกระบองเพชรนะครับผม ไซส์ใหญ่ๆ สวยเหมือนกัน นะครับดูรูปร่างแล้วก็คือโอเค ในระดับหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาบูรณะใหม่มาทำใหม่ โอเคนะครับสวยสวยสวย เนี่ยเราต้องมาทำความสะอาดมาก ทำใหม่หมดเลย อันนี้ จะเป็นสวน อะไรไม่รู้นะครับมีการเขียนกิจกรรมอะไรต่างๆ เนี่ย ร้อน เพราะว่าเราไม่มีใครอยู่นะครับก็ไม่ได้เปิดอะไร เป็นน้ำอย่างเดียว ซีดเลยสักนิด ซีด
심어 나와.
นี่ ใส่ไอ้ เป็นนินไหม ไปชิมอ่ะ มีซีด นะครับเป็น เมล็ดพันธุ์เขา มันจะได้อยู่ หนูตาย เดี๋ยวก็ ขึ้นใหม่ ดูพื้นที่ กว้างขวาง ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะมีเครื่อง ครบทุกอย่างเลย เครื่องทำยาผสมยานะครับผม ผสมยาปล่อยทางน้ำทาง สายน้ำนะครับผมสายสปริงเกอร์นะครับผสมยา แต่ก่อนเขาจะเป็นปลูกมะเขือเทศ แท้งยาแท้งใหญ่ๆนะครับแท้งน้ำใหญ่ๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะปรับเปลี่ยนนะครับ ใหม่หมดเลย แต่ก่อนเขาก็ว่าลูกค้าเยอะนะครับเขาอาจจะเปลี่ยน ทิศทางธุรกิจเขาใหม่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ พามาชมเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับติดป่าเขานะครับเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลย สวยๆนะครับผมอัปเดตให้ดูนะครับคลิปยาวแล้วนะครับผม สำหรับสวนใหม่นะครับของเรา นะครับซื้อเขาต่อ นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ